สวัสดีเช้าวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการแข่งขันฟุตบอลของลีกต่างๆหลายคู่กันเลยทีเดียว ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามาเช็คผลกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ฟอเรสต์เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด สองประตูต่อสอง วูฟแพ้ไบรตัน สองต่อสาม แมนซิตี้ชนะฟูแล่ม สองต่อหนึ่ง ลีดชนะบอร์นมัธ สี่ต่อสาม เอฟเวอร์ตันแพ้เลสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อสอง เรามาดูสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ อันดับหนึ่งเป็นแมนซิตี้แข่ง สิบสาม นัดมี สามสิบสอง คะแนน อันดับสองอาร์เซนอล สิบสอง นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนน โดยอาร์เซนอลจะลงแข่งขันคืนนี้ครับ โดยจะออกไปเยือนสิงห์บลูเชลซี อันดับสามสเปอร์มี ยี่สิบหก คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางเป็นในส่วนของเซาท์แฮมป์ตันอันดับ สิบแปด แข่ง สิบสาม นัดมี สิบสอง คะแนน สิบเก้า วูฟแฮมป์ตันมี สิบ คะแนน อันดับ ยี่สิบ ฟอเรสต์มี สิบ คะแนน ถัดมาเป็นในส่วนของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เอมโปลีชนะซาซูโอโล หนึ่งประตูต่อศูนย์ ซาแลนิตาน่าเสมอเครโมเนนเซ่ สองต่อสอง อตาลันตาแพ้นาโปลี หนึ่งต่อสอง เอซีมิลานชนะสเปเซีย สองต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อันดับหนึ่งยังคงเป็นนาโปลีแข่ง สิบสาม นัดมี สามสิบห้า คะแนน อันดับสอง เอซีมิลานมี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับสาม อตาลันตามี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตาราง อันดับ สิบแปด ซามโดเรีย สิบสอง นัดมี หก คะแนน สิบเก้า เครโมเนนเซ่ สิบสาม นัดมี หก คะแนน และเวโรนาอันดับ ยี่สิบ แข่ง สิบสอง นัดมี ห้า คะแนน ผลฟุตบอลลาลิกาสเปน เกตาเฟ่เสมอกาดิส ศูนย์ศูนย์ เรอัลบายาโดลิดชนะเอลเซ่ สองหนึ่ง เซลตาบิโกแพ้โอซาซูน่า หนึ่งต่อสอง บาร์เซโลนาชนะอัลเมเรีย สองต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนลาลิกาสเปน อันดับหนึ่งยังคงเป็นบาร์เซโลนาแข่ง สิบสาม นัดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับสองเรอัลมาดริดมี สามสิบสอง คะแนน อันดับสามแอตเลติโกมาดริดมี ยี่สิบสาม คะแนน ส่วนโซนท้ายตาราง อันดับ สิบแปด กาดิสแข่ง สิบสาม นัดมี สิบเอ็ด คะแนน สิบเก้า เซบีย่า สิบสอง นัดมี สิบ คะแนน และอันดับสุดท้าย เอลเซ่ สิบสาม นัดมี สี่ คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส อาชักซิโอชนะสตราสบุก สี่ ประตูต่อสอง อองเซ่แพ้ลอง หนึ่งต่อสอง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ดอร์ทมุนด์ชนะโบคุม สามต่อศูนย์ แฮร์ธ่าเบอร์ลินแพ้บาเยิร์นมิวนิก สองต่อสาม ฮอฟเฟนไฮม์แพ้อาเบไลซิก หนึ่งต่อสาม เอาบุกแพ้แฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งต่อสอง ไมนซ์ ศูนย์ห้า แพ้โวล์ฟบวก ศูนย์ต่อสาม แวร์เดอร์เบรเมนชนะชาลเก้ ศูนย์สี่ ไปได้ สองต่อหนึ่ง เรามาสรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกแข่ง สิบสาม นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับสองยูเนียนเบอร์ลิน สิบสอง นัด ยี่สิบหก คะแนน อันดับสามดอร์ทมุนด์ สิบสาม นัด ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนในโซนท้ายตาราง อันดับ สิบหก เลเวอร์คูเซ่น สิบสอง นัดมี เก้า คะแนน อันดับ สิบเจ็ด โบคุม สิบสาม นัดมี เจ็ด คะแนน และสุดท้ายเป็นชาลเก้ ศูนย์สี่ สิบสาม นัดมี หก คะแนน ผลฟุตบอลเอเรดิวิชีลีกฮอลแลนด์ วิเทสอาเนมแพ้สปาร์ตารอตเตอร์ดัม ศูนย์ต่อสี่ ฟอร์ทูน่าซิทาร์ดแพ้เอมเมน ศูนย์ต่อหนึ่ง เอ็กเซลซิเออร์แพ้ฮีเรนวิน ศูนย์ต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะเบอร์ลี่ ห้า ประตูต่อสอง แบล็กเบิร์นโรเวอร์ชนะฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์ หนึ่งต่อศูนย์ ควีนสปาร์คเรนเจอร์แพ้เวสต์บอมวิช ศูนย์ต่อหนึ่ง รอตเทอร์แฮมแพ้นอริช หนึ่งต่อสอง วัตฟอร์ดแพ้โคเวนทรี ศูนย์ต่อหนึ่ง สวอนซีซิตี้เสมอวีแกนแอตเลติก สองต่อสอง มิลวอลเสมอเฮาซิตี้ ศูนย์ศูนย์ แบล็กพูลแพ้ลูตันทาวน์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ซันเดอร์แลนด์แพ้คาร์ดิฟซิตี้ ศูนย์ต่อหนึ่ง สโต๊กซิตี้แพ้เบอร์มิงแฮม หนึ่งต่อสอง และคู่สุดท้าย มิดเดิลสเบอร์เสมอบริสตอลซิตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพ อันดับหนึ่งเบอร์ลี่แข่ง ยี่สิบ นัดมี สามสิบแปด คะแนน อันดับสองแบล็กเบิร์น ยี่สิบ นัดมี สามสิบหก คะแนน อันดับสามเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง สิบเก้า นัดมี สามสิบห้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตาราง อันดับ ยี่สิบสอง เวสต์บอมวิช สิบเก้า นัดมี ยี่สิบ คะแนน อันดับ ยี่สิบสาม วีแกนแอตเลติก สิบเก้า นัดมี ยี่สิบ คะแนน อันดับ ยี่สิบสี่ ฮัตเดอร์ฟิลด์ สิบแปด นัดมี สิบห้า คะแนน ก็จบลงไปแล้วสำหรับการสรุปผลการแข่งขันของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ส่วนในวันนี้ก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันกันอีกหลายคู่ในลีกต่างๆ เช่นเคย โปรแกรมจะเป็นอย่างไร ทางเราจะนำเสนอให้ได้รับชมกันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ